สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ในวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ นิทรรศการ Daydreamer นะครับอยู่กับศิลปินเจ้าของผลงานนะครับ คุณฉัตรชัย Kslee Leechaikul นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ Daydreamer เนี่ยมีคำจำกัดความว่ายังไงครับ
ก็ จริงๆก็อาจจะย้อนไปที่เหมือนความสนใจส่วนตัวของผมนะก็คือเป็นคนที่
ครับ
สนใจไอ้สภาวะของสังคมรอบตัวที่มัน มีอิทธิพลกับ คนในสังคมที่มันทำให้ เหมือนกับว่ากำหนดให้คนเป็นสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยทำสิ่งต่างๆแสดงออกมาในลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมสนใจ
ครับ ครับ
ฮะก็ทีนี้นิทรรศการ Daydreamer เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆมันแปลว่า อะไรนะฝันกลางวันหรืออะไรเงี้ยมันไม่คล้ายเหมือนโลกใน
ครับ มันเป็นความฝัน
ใช่เหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นโลกในอุดมคติอะ
อ่า ครับ
ที่ ที่เรา
ที่ศิลปินได้เป็นคนคิดขึ้นมา
ใช่คิดแล้วก็ สื่อสารในเชิง ในโลกของความเป็น painting ให้มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างไอ้ความเป็นอุดมคติกับโลกของ
อืม
painting
ครับ
วิธีการสื่อสารในตัวงานอย่างเงี้ยตัวคน
ครับ
มันก็จะมีลักษณะคล้ายมันกึ่งการ์ตูนกึ่งคนจริงนิดนึงที่มันผสมผสานกันก็คล้ายๆกับมันเป็นโลกแบบ
ครับ อืม
กึ่งฝันกึ่งจริงอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมครับ
ผสมกัน
แล้วอันนี้แรงบันดาลใจเนี่ยเกิดมาจากอะไรครับ
ก็คืออย่างบางทีอย่างเวลาเรา เห็น คนตามสื่อต่างๆแล้วว่าเห็นคนในสังคมอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
ครับ
ทำไมเขาเป็น แบบนั้นอะทำไมเขาคิดอย่างนี้หรือว่าเขาแสดงออกแบบเนี้ยหรือว่ามันมีอะไรที่มัน
อืม
ชี้นำหรือว่ากำหนดให้เขาเป็นอะไรแบบเนี้ยอะไรก็เริ่มสนใจมากขึ้น
ครับ อืมแล้วการนำเสนอตรงนี้เนี่ยเน้นที่กลุ่มไหนเป็นหลักไหมครับ
ครับ งานในลักษณะที่ทำเนี่ยมันจะ
ครับ
มีความเป็นปัจจุบันก็อาจจะ มีความเป็นป๊อปนิดนึงแต่ไม่ถึงกับความเป็นป๊อปในลักษณะแบบสีสันที่มันฉูดฉาดขนาดนั้นมันเป็นเรื่องราวของความเป็นปัจจุบันนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งมันสื่อสารได้ง่ายกับคนในยุคปัจจุบันปกตินี่แหละ
ครับ ครับแล้ว มีผลงานชิ้นไหนที่อยากจะนำเสนอเป็นพิเศษไหมครับ
ชื่อว่าเด็กในวันนี้มันพูดถึงเรื่องของการศึกษา สัญลักษณ์ในภาพแบบมีม้าอย่างเงี้ยก็แทนความเป็นความรู้ความเป็นปัญญาต่างๆเหมือนสิ่งที่เราจะต้องไป
ดำรงชีวิต
เผชิญกับใช่เผชิญกับโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยมันใช้การไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม ก็เลยกลายเป็นม้าหมุน
ใช่เหมือนเป็นม้าของเล่นน่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่ อ่าเป็นมันไม่ใช่ม้าจริงๆที่จะเอาไปฟันฝ่าอุปสรรคที่จะต้องเจอในชีวิตได้
เออประมาณนั้น ใช่มันก็เป็นการเปรียบเปรยแบบง่ายๆนะฮะ
นะครับ ครับ อืมครับ
ชิ้นนี้ชื่อปรากฏการณ์คือเป็นมันเป็นงานที่ทำในช่วงปีที่แล้วอ่ะช่วงปี ปลายปลายปี662
ครับ
ก็คือแต่ตอนนั้นสถานการณ์เกี่ยวกับมันได้เกี่ยวเรื่องกับการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันการใช้
การเมืองเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช้สัญลักษณ์
ครับ
ในการแทนค่าสัญลักษณ์ต่างๆเรื่องของอุดมการณ์เรื่องของ ตัวตนของคนในสังคมอะไรแบบเนี้ยฮะที่มันเหมือนกับเป็นพลังที่จะเหมือนกับต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืมไม่แล้ว ที่มันเป็นเสา โรมันแล้วก็มีปลายมีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับอันเนี้ยคือหมายความว่าไงครับ
อ่าฮะเสา อ๋อ ครับ คือเสาโรมันมันก็แทนความเป็น สิ่งที่คนในสังคมอ่ะเหมือนกับว่าเชิดชูหรือว่าเคารพบูชาหรือว่าศรัทธา
ครับ
อะไรแบบเนี้ยแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ ผมใช้สัญลักษณ์แทนไอ้ระบบเก่าระบบที่มันโบราณแล้วอะ
ครับ อืม
เราก็ยังคง ศรัทธามันอยู่
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วน หัวกะโหลกไดโนเสาร์อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เหมือนกับแทนความเป็นอำนาจบางอย่างที่มันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่มันไม่ได้แบบมันเริ่มจะแบบไม่มีอำนาจ
อืม
ลงไป
ครับแล้วที่ถือธง
ประมาณนี้ อ่า
คือ
อย่างตัวคนที่ถือธงเนี่ยมันก็เหมือนแบบ คืออันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็คือผมรู้สึกว่า
ครับ
คนที่จะเปลี่ยนแปลง อะไรนะสังคมอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแล้วก็มันก็จะเป็นคนที่ต้องมีอำนาจ เยอะๆใช่ไหมฮะคนที่แบบเป็นใหญ่เป็นโตอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
ในยุคเนี้ยคือใครก็ได้
อืม
จะเป็นคนที่มาจากไหนก็ได้อะไรเงี้ยก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้
ครับ ก็คืออยู่ที่พลัง
ประมาณนั้น
ความคิด
ฮะ
แล้วก็การรวมตัวกันการรวมกลุ่มกันในอุดมคติ
อืม ใช่ใช่
อุดมการณ์ที่ตรงกัน
อุดมการณ์บางอย่างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับครับ เราก็จะมีผลงานอื่นๆอีกนะครับที่เป็นกรอบเล็ก
อืม
กรอบเล็กๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นคอลเลกชันไหมครับหรือว่า
ก็
เรียกว่ายังไงครับ
คือมันจริงๆมันดูเหมือนจะเป็นชิ้นที่มันแยกแยกกันแต่ว่า
ครับ
ไอ้ background ข้างหลังอ่ะมันต่อเนื่องกัน
อืม
มันเป็นบรรยากาศของสิ่งแวดล้อมเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าซึ่ง
ครับ จะมีหลากหลายสถานการณ์มีหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เออ ใช่มันเป็นมันมี มันพูดถึงเรื่องของ ตัวตนของคนในสังคมอะไรเงี้ยการแทนค่า สัญลักษณ์ต่างๆด้วยที่มันมีอิทธิพล กับคนในสังคม
ครับ
ประมาณนี้
แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของรูปมาของผลงานนะครับก็คือจะเป็นหัวโตตัวรีบ
อืมอืม
อันเนี้ยคือต้องการจะสื่อความหมายยังไงครับ
คนตัวเล็กๆนะ ก็ มันเหมือนก็อาจจะพูดถึงเรื่องของตัวตนของคนเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราถูก ไออะไรอะอุดมการณ์หรือว่าความนิยม ของคนที่แบบ
ครับ
เหมือนทำให้เรา ต้องมีตัวตนขึ้นมาเราเป็นใคร
สร้างตัวตน
ใช่การถูก
ของตัวเองแต่ละบุคคลขึ้นมา
ใช่เราเป็นใครเราเป็นไอ้นี่แล้วเราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วว่าที่ตัวมันเล็กเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีอำนาจพอที่จะ ต่อสู้กับไอ้อำนาจภายนอกที่มันทำให้เราเป็นสิ่งต่างๆได้
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือตานะครับดวงตาจะเป็นสีขาวไม่มีตาดำ
อ่า ใช่ก็อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนกับ
อันเนี้ยคือ
เหมือนการ ถูกกำหนดโดยไอ้ อุดมการณ์หรือว่า ค่านิยมต่างๆที่มันชักจูงเราไป
ก็คือถูกครอบงำ
ต่างๆนานาเลยใช่
เวลาที่เราเห็น เห็นเวลาดูหนังอะไรอย่างนี้
อืมอืมเหมือนถูกสะกดจิตอะหรืออะไรประมาณนั้น
เวลาถูก สะกดจิตก็จะเปลี่ยนตาเปลี่ยนสีคือไม่มีแววตา
อืม ใช่มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นโลกที่เขาอยู่ในอุดมคติของเขาด้วยอะไรมันเป็นการมองในลักษณะแบบ
ไม่มีลูกตา ครับ มุมมองของตัวเอง
ของตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ
ประมาณนี้
แล้วก็ จะมีทุกภาพเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีตัวอักษร
ใช่
ที่อ่านไม่ออกนะครับคือเหมือนจะอ่านออกแต่อ่านไม่ออกอันนี้คือต้องการจะสื่ออะไรยังไงอะครับ
<laughs> อืม ก็ ตัวหนังสือเนี่ยก็คือมัน โดยปกติหนังสือเราก็จะอ่านเพื่อที่จะเข้าใจความหมาย
ครับ
ในเนื้อหาที่เขาเขียนเอาไว้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวหนังสือที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาก็คือมันไม่สามารถอ่านออกได้ คือมันทำหน้าที่ในลักษณะของความเป็นภาพ
อืม ครับ
สื่อสารในลักษณะของความเป็นรูปภาพซึ่ง ผมแทนไอ้ตัวหนังสือภาษาอังกฤษมันก็แทนเหมือนความเป็นวัฒนธรรมของ ต่างชาติหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
ที่เราไม่สามารถจะเข้าใจเขาได้หรือว่าเราเป็นเขาไม่ได้จริงๆอ่ะเราเป็นได้แค่เป็นภาพ
ครับ
เป็นภาพเหมือนเขาได้เฉยแต่ว่าเราเป็นเขาไม่ได้
อืมครับ
อันนี้ชื่องานว่า Bangkok ก็เป็นเหมือนเป็น
ตัวชื่อผลงาน ครับ
สภาพบรรยากาศของความเป็นเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยแหละก็มีส่วนประกอบต่างๆ
อืม
เป็นสัญลักษณ์วางเป็นโครง
ครับ
ก็มีเรื่องของ การทำงานครอบครัวต่างๆอะไรเงี้ยมีไอดอลของ เป็นนักร้องอะไรแบบเนี้ยประกอบกันในหลายส่วนนะฮะคืออันนี้อยากให้มันแบบมีความเป็นบางอย่างที่มันซ่อนอยู่
ครับ
แล้วก็โซเชียลมีเดีย
ครับ
นะมีเด็กแว้นด้วย
อืม
<laughs> ประมาณนี้ก็เป็นบรรยากาศของเมือง
เมืองหลวง
ของกรุงเทพนี่แหละฮะใช่
ครับ
ส่วนก้อนเมฆก็แทนความเป็นไอ อุดมคติที่เราอยู่ในเมือง
อืม
ความศิวิไลซ์บางอย่างอะไรแบบเนี้ย
ไอตัวเขียวๆแล้วตัวเขียวๆนี่ก็คือเป็นตัวผลิ
ใช่
ตออกมาเรื่อย
สิ่งที่มันถูกสร้างขึ้นจากมันมีที่มาจากส่วนต่างๆที่มันประกอบให้มันไอความเป็นอุดมคตินี้มันเกิดขึ้น
ๆครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็คือนอกจากเป็นการแสดงงานศิลปะตรงนี้แล้วเนี่ยครับสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถติดตามผ่านทาง Instagram ของคุณฉัตรชัยได้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณฉัตรชัยมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับแล้วก็เรามาพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ